ที่นี่อย่างนั้นหรือ พระมหานคร
อย่าเพิ่งดีใจไปเลย มันยังไม่ถึงที่ของเจ้าหรอกนะ
ที่ของฉัน แล้วกองทัพเรืออยู่ตรงไหนอย่างนั้นหรือ
เจ้าถามทำไม
ฉันก็อยากรู้นะสิ
แล้วเจ้าจะอยากรู้ไปทำไม ไปได้ละ
นี่เจ้าพาฉันมาที่ไหนกัน
มีอะไรให้ข้ารับใช้ไหมเจ้าคะ
ไปตามแม่เฟื่องให้ข้าที บอกว่าข้ามีของมาขาย
แบบนี้ดูท่าจะราคาดี พวกแขกต้องชอบแน่ๆ รอข้าประเดี๋ยวนะเจ้าคะ
แขก ราคาดี นี่ขายอะไรอย่างนั้นหรือ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ อย่างที่ข้าเคยบอก สวยๆอย่างเจ้าเนี่ย ได้รับแขกจนรวยแน่
นี่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ <laughs> อืมเมาแล้วเจ้าค่ะ ดูแลพี่เขาดีๆนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักพเนียงทองนะเจ้าค่ะ รับประกันว่ามาที่นี่เหมือนได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนเจ้าค่ะ
แม่เฟื่อง ข้าอยากจะเห็นดาวดวงใหม่ของที่นี่เหลือเกินแล้ว
พวกข้ามาตามคำเล่าลือ ที่ดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งพระมหานคร
แหมท่านเจ้าขา อดใจรอสักครู่นะเจ้าค่ะ ข้ารับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนเจ้าค่ะ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง